ท่านด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับ Bat DrummerRider อีกแล้วนะจ๊ะ อ่ะ วันนี้เนี่ยที่ท่านผู้ชมเห็นแล้วสองตัวนี้ทางลูกค้าได้ส่งมาให้เรารีวิวนะครับขอบคุณคุณลูกค้าด้วยนะครับอ่ะนี่เลย เรามาอยู่กับเจ้า Avex Plus รุ่น เค ไนน์ นะครับผมถามว่า Avex Plus รุ่น เค ไนน์ มีอะไรให้เรารีวิวบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาชมกันว่า Avex Plus ตัวนี้มีอะไรเป็นพิเศษบ้างนะครับเรามาอยู่กันที่ ตัวหมวกแล้วกันว่าตัวหมวกมีอะไรบ้างนะครับ หนึ่งเลยนะครับชิลนะครับชิลทำมาจากเนี่ย โพลีคาร์บอเนตนะครับผมก็จะเป็น ผ่านแสงได้นะครับผมตามหลักกฎหมายนะครับแล้วก็ชิลใสด้วย นะครับชิลใสนะฮะแล้วก็มีพิเศษออกมาตัวหนึ่งเดี๋ยวผมแกะให้ดู นี่ นี่นะครับ คืออะไรล่ะตัวนี้ดันขึ้นไป เราดันขึ้นไป ปึ๊บ เห็นไหมครับ มันคือแว่น กันแดดแค่เปิดขึ้นเปิดลงแค่นั้นเองจบแล้ว เท่ปะโคตรเท่นะครับผมมา ดูต่อในเรื่องของ ช่องลมตรงนี้นะครับ ช่องลมเนี่ยก็จะมีหนึ่ง สอง สาม และ สี่ อันนี้เลื่อนซ้ายขวานะครับส่วนตัวผมเปิดไว้ตลอดสำหรับช่องลมนะครับผมช่องลมเนี่ยมันช่วยในเรื่องของ aerodynamic ต่างๆไม่ว่าลมจะเข้าทางปากเพื่อให้เรารู้สึกแบบ เย็นสบายนะเข้าทางหัวให้หัวชิวๆนะแล้วก็มาออกตูดนะครับ อ่ะ ส่วนต่อมาเลยนะครับผมที่ชอบมากก็คือตรงป๊อปแปะเนี่ย พอเรากดขึ้นใช่ไหมแล้วชิวลงอ่ะ มันจะมีช่องเว้าให้ชิวเพื่ออะไรล่ะ สำหรับคนที่ใส่แว่นอย่างผมเนี่ยหรือ คนที่ไม่ต้องใส่แว่นก็ได้ช่วงหน้าฝนหน้าหนาวอะไรเงี้ยหายใจมามันจะมีฝ้าที่ฝ้าฝ้าเกาะมันจะทำให้ลมมันเข้าแล้วฝ้าก็ไม่เกาะหรือว่าไล่ฝ้าได้ประมาณนั้นนะครับต่อไปเลย ตัว ล็อกชิลก็แค่ดึงออกมา ถอดได้แล้วเห็นไหม แล้วก็ใส่เข้าไปใส่ขอดูหน่อยนะมองไม่เห็น ใส่ก็คือ เราดันลงนะครับแล้วก็ใส่แล้วก็แปะมึง แปะปุ๊บเก็บได้แล้วเรียบร้อยนะครับ ชิวปะมันชิวชิวจริงๆสำหรับหมวกใบนี้ใช้งานง่าย มากๆนะครับผมด้านใน เว้าให้นิดนึงสำหรับคนใส่แว่นอย่างพวกเราที่ใส่แว่นนะจ๊ะเว้าให้นิดนึงสำหรับการใส่แว่นเข้าไปมีช่องใส่แว่นให้ด้วย นี่ช่องใส่แว่นมาดูตรงนี้เลย เห็นไหม นี่นะครับตัวล็อกเป็น Quick Release ก็คือ ล็อกบ้านเราทั่วไปนี่แหละอ่ะเดี๋ยวใส่ให้ดู แค่นี้ล็อกแล้วแล้วก็ดึงขึ้น จบนะครับ นวม นวมเนี่ยจะเป็นนวม กระชับใบหน้านิดนึงใครไซส์ S หน้าเล็กก็ใส่ S หน้า M ก็ใส่ M ตัวเนี้ยผมจะใส่ M รู้สึกว่ามันไม่คอกแคลกดีนะครับก็ นุ่มนะเปลี่ยนได้ราคาไม่กี่บาทเองชิวก็ราคาไม่กี่บาทหลักร้อยทุกคนไม่แพงเหมือนแบรนด์อื่น นะครับเหมาะไหม ถามเลย มาเดี๋ยวเรามา วางแล้วถามเลยว่าเหมาะกับคนแบบไหนบ้างนะเหมาะแบบไหนล่ะ เหมาะเลยเนี่ยก็คือ ขับรถเล็ก หรือว่า driver ก็ได้เอา driver เป็นตัวอย่างก็ดัน driver ส่วนใหญ่ชอบใส่ใส่แบบนี้ ใส่หมวกแบบนี้เยอะมากนะตอนนี้ที่ผมเห็นนะเยอะมาก โอเค ราคาถูกคุณใช้ได้ละสองใส่สบาย สามลมเข้าดี เป็นไงรถเล็กใส่ได้ ส่วน เอ่อพ่อหนุ่มบิ๊กไบค์หรือไบกี้นะครับผม คุณดูตรงนี้นะครับ เห็นปะ มันจะเป็นในเรื่องของความแหลมและ aerodynamic นะครับผม ความแหลม aerodynamic ซึ่ง ลมมันจะผ่านตรงนี้ผ่านตรงนี้เข้าตรงนี้ตีออกตรงนี้มีร่องตรงนี้เข้าซ้ายขวานะครับมีร่องบน เหมาะสำหรับบิ๊กไบค์ด้วยบิ๊กไบค์อย่าน้อยใจว่าเฮ้ยหมวกถูกมันไม่ดีหรอก เรามีให้แล้ว หมวกถูกและดี นะครับผมแค่ขอแนะนำว่าถ้าเบื่อลูกนวมอะไรเงี้ยไปหาเปลี่ยนก็ได้ นะครับผมชิวๆสบายๆเลยแนะนำนะครับว่ารถเล็กก็ได้บิ๊กไบค์ก็ดี ใช้ความเร็วเท่าไหร่ ส่วนตัวเคยขับหนึ่งร้อยสี่สิบ สำหรับหมวกใบนี้นะ ถ้าเป็นสายบิ๊กไบค์ชิวๆอ่ะหนึ่งร้อย สามสิบถึงหนึ่งร้อย หกสิบ ไม่สาย เออจริงๆไม่ได้ล้อเล่นไม่สายใครอยากจะดูความเร็ว ระหว่างหนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจะลองไปทำให้ดูว่าหมวกใบนี้ มันทำได้จริงไหมนะครับเหมาะมากกับคนบิ๊กไบค์และรถเล็กทุกแบบทุกแนวทุกสไตล์นะครับหมวกมีกี่สี เดี๋ยวเราขึ้นภาพให้ดู อ่ะก็จะมีประมาณหกสีหกแบบนะครับลูกเล่นมันเยอะอยู่เยอะเยอะเลยแหละเยอะมากๆแต่ นี่คือลูกเล่นของมันเราจะเล่นอะไรก็ได้เนี่ยเล่นไปแล้วจะเปิดจะปิดแต่แนะนำเปิดไว้นะ เพราะว่าประเทศไทยแม่งร้อนจริงๆนะครับผมอ่ะ เรากดติดตามแล้วกันเดี๋ยวเรามีกิจกรรมในการแจกหมวกด้วยนะจ๊ะแต่จะเป็นช่วงไหนกิจกรรมอะไรอย่าลืมไปกดติดตามที่เพจ Facebook Bat DrummerRider กันด้วยแล้วก็ ช่อง Facebook Bat พี ดี ก็คือเป็น Facebook ส่วนตัวของผมนะครับ อ่ะกดติดตามช่อง YouTube เราด้วยเราไม่มีกิจกรรมขึ้นหรอกแต่จะให้ท่านเห็นว่า บางคลิปอาจจะมีประกาศด้วยนะครับว่าจะมีการแจกหมวกกันน็อกนะครับไปละวันนี้กดติดตามกดกระดิ่งด้วยเพื่อให้แจ้งเตือนจะได้รู้ว่าท่านอยากได้หมวกกันน็อกดีๆสักใบหนึ่งเราให้ฟรี ยังไงนะครับไปละไปดีกว่าสวัสดีบ๊ายบาย